กระทรวงสาธารณสุข จัดการประชุมคณะกรรมการสร้างเสริมความรอบรู้และสื่อสารสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 1 โดยมีนายแพทย์ธงชัย เลิศวิไลรัตนพงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย พร้อมด้วยที่ปรึกษาคณะกรรมการสร้างความรอบรู้และสื่อสารสุขภาพแห่งชาติ รวมทั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ มหาวิทยาลัย สมาคมส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพไทย และมูลนิธิสถาบันความรอบรู้ไทย ร่วมประชุม โดยนายแพทย์ธงชัย เลิศวิไลรัตนพงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
วันนี้นะครับก็เป็นการประชุมคณะกรรมการสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพแห่งชาติครั้งแรกสถานการณ์ความรอบรู้ด้านสุขภาพของคนไทยที่ได้มีการสำรวจเมื่อ2ปีที่แล้วก็พบว่าความรอบรู้ของคนไทยอยู่ที่65%ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับก็ยังต้องการการพัฒนาให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปมีสุขภาพดีขึ้นจากการมีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมทางกรมอนามัยได้ยกร่างแผนในการดำเนินการเพื่อตอบโจทย์แผนยุทธศาสตร์ชาติด้วยในการขับเคลื่อนเรื่องนี้อีก5ปีข้างหน้านะครับตั้งแต่ปี 66 จนถึงปี 2570 ประเด็นนี้คงฝากพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญมากเป้าหมายหลักใหญ่ของเรื่องนี้ก็คือความรอบรู้ด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชนทุกคนสิ่งที่เราคาดหวังก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่จะนำไปสู่พฤติกรรมที่เหมาะสมจุดเริ่มต้นที่สำคัญก็อาจจะต้องมีความรู้ก่อนแล้วก็จะนำไปสู่การเข้าใจนะครับเข้าถึงก็มีความรอบรู้ในการปรับพฤติกรรมแล้วก็สุดท้ายก็สามารถที่จะไปบอกต่อให้คนรอบข้างได้เข้าใจประเด็นเหล่านี้ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าสามารถทำถึง stage นั้นได้ก็แปลว่าท่านมีความรอบรู้ได้อย่างเพียงพอการจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็คงต้องฝากพี่น้องประชาชนทุกคนข่าวที่ท่านได้รับโดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดียก็คงต้องมีการตรวจสอบจากหน่วยงานภาครัฐที่สำคัญเกือบทุกกระทรวงก็จะมีข่าวข้อมูลทางเรื่องสุขภาพก็มาที่กระทรวงสาธารณสุขรวมถึงการต่อต้านกับ fake news ต่างๆก็ฝากพี่น้องประชาชนในการที่จะตรวจสอบข่าวให้แน่ชัดโดยเฉพาะการส่งต่อถ้าท่านยังไม่มั่นใจก็ขอตรวจสอบก่อนอย่าเพิ่ง forward ข้อมูลเหล่านี้ไปเพราะมันก็จะส่งผลกระทบในภาพรวมของคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจในข้อมูลเหล่านี้นะครับ